สวัสดีจ้า ตอนนี้สิปอกมะม่วงจ้า พี่น้อง นี่คือบักม่วงที่นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียจ้า มีแต่ลูกใหญ่ๆ ช่วงหน้าร้อนนี่บักม่วงคุณภาพดีดีเพิ่นนำเข้าทุกปีจ้า มีรสชาติหอมหวาน รสชาติอ่าคล้ายๆมะม่วงน้ำดอกไม้บ้านเฮาจ้ะ สามารถสิกินกับอ่าเป็นข้าวเหนียวบักม่วงได้อย่างยอดเยี่ยมเลยจ้ะ ก็ซื้อมาสองลูกอ่าลูกละตอนนี้เวลานี้ก็เจ็ดดอลอ่าเจ็ดดอลสี่สิบห้าเซนต์จ้ะอ่าแล้วแต่ร้านจ้ะบางร้านอาจจะเป็นแปดดอลเก้าดอลจ้ะอันนี้ซื้อมาจาก New World Supermarket จ้ะสิมาปอกจ้ะ ปอกกินกับข้าวเหนียว ของข้าวเหนียวของเฮาข้าวเหนียวมูนของเฮามื้อนั้นเฮาได้ อ่า มูนไว้แล้วจ้ะ ก็กินไปส่วนหนึ่งแล้วทีนี้บักม่วงมันหมด เหลือแต่ข้าวเหนียวก็เลยสิเอามา กินคู่กันอีกจ้ะพี่น้อง หน้านี้หน้าร้อนจ้ะผลไม้ก็ค่อนข้างเยอะเพราะว่าหนึ่งอ่าผลไม้บางส่วนก็ผลิตอยู่นิวซีแลนด์ก็ได้ บางส่วนก็นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียจ้ะ ช่วงปีใหม่นี่หน้าร้อนเอ่อแถว ประเทศออสเตรเลียนิวซีแลนด์จ้ะ ผลไม้ก็กำลังสุกจ้ะ เพื่อนๆสบายดีกันเนาะจ้ะเนาะ ค่ะก็สิฝานไปครึ่งหนึ่ง อืมมึงนะชิ้นเบอร์เลอเลยพี่น้อง เราก็สิหั่น จ้ะ อันนี้คือข้าวเหนียวของเฮา ที่เฮาเอาอุ่นไว้จ้ะ อุ่นไว้เอาออกมาจากตู้เย็น จริงๆแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดเมื่อวานนี่เนาะ โอเค ก็สิใส่จานพี่น้อง ใส่จานเวลาเสิร์ฟ เอาตักค่อนข้างเยอะเพราะว่า <laughs> จะกินสองคนนั้น สองคนจะมาใส่จานเดียวพี่น้อง นี่ งามบ่ เสร็จแล้วเราก็สิโรยด้วย งาจ้ะ งาขั่วจ้ะ แล้วก็ตามไปด้วย หัวกะทิจ้ะพี่น้องหัวกะทิ นี่ แซ่บๆเลยจ้ะพี่น้อง มาจะมากินนำกัน ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่รับชมจ้า โอเค ค่ะ เดี๋ยวจะซิมให้เมืองจ้า อืม อร่อยน่าอร่อย คุณผู้ชม ปึ๊บ อืม แซ่บค่ะ หวานหอม ขอบคุณหลายๆจ้า ขออนุญาตไปกินข้าวเหนียวมะม่วงก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังใจจ้า ขอบคุณจ้า